อีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างดีกว่ายังถือว่าเป็นควันหลงของช่วงวันวาเลนไทน์นะครับพูดถึงเรื่องของความรักแน่นอนมันก็มีรักกันแล้วไปแยกย้ายกันไปว่ากันไปนะฮะทีนี้มีคู่หนึ่งที่ต้องไปถามสิพี่ช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาธัญญ่าอาร์สยามโพสต์คลิปหวานกับหนุ่มหล่อหน้าใสข้างกาย
งานนี้บอกเลยว่าอันนี้ในส่วนของธัญญ่านะทั้งนี้ทั้งนั้นคือตัวของธัญญ่าก็น่ารักมากคลิปนี้มันน่ารักจริงๆแต่อีกคู่หนึ่งนะก็เหมือนประหนึ่งว่าจะเปิดตัวด้วยนั่นคืออ๊อฟสุพนัทกับน้องมินดา
ครับ
งานนี้เรายังไม่เจออ๊อฟกับมินดานะแต่เราไปเจอธัญญ่าต้องถามธัญญ่าเลยว่าอุ๊ยทำไมสถานที่เหมือนกันคล้ายๆกัน
โอ้
แล้วก็เปิดตัวพร้อมๆกันจริงหรือไม่อะไรยังไงต้องถามนะเชิญครับ
ถามครับ
เปิดใจอ่ะก็ถึงกล้าเอาลง TikTok อะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่ได้เป็นคนที่อยากจะปิดอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอมันอยู่ในโทรศัพท์เราแล้วเราก็อยากลงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่สนิทแล้วก็คุยได้ทุกอย่างทุกเรื่องคำว่าแฟนเนี่ยจะต้องมันจะเร็วไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้คุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนอ๋ออยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ใช่
ไม่มีอะไรค่ะ <laughs>
หรือว่าหนูฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าเพลงมันโดน
ใช่ๆหนูก็แค่แบบมีเรื่องอะไรเข้ามาในหัวแล้วหนูก็เลยอยากหัวเราะเฉย
อ๋อ อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับอดีตคนละเพราะว่าเขาลงรูปพอดีเป๊ะอะไรอย่างนี้
ๆมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับหนูแล้วอะเนาะเขาก็เคยพูดอะเนาะว่าถ้าเขาจะคบกันแล้วมันผิดที่ใครก็ไม่มีใครผิดที่ใครเลยแสดงความยินดีด้วยค่ะให้ทุกคนแสดงความยินดีด้วยหนูก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ชาวต่างชาติอะเขาก็แบบให้
ชาวลาว
วาเลนไทน์มันก็ไปเหมือนกับของเขาอีก
หนูก็งงเหมือนกันค่ะว่าทำไมต้องเป็นที่เดียวกันแต่ว่าไปดูวันที่ได้นะคะของหนูมัน14กุมภาหนูลงธรรมชาติปกติอยู่แล้วค่ะหนูไม่ได้มีการจัดฉากอะไรธรรมชาติ
ทำไมฉากมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เออ เออเออเออ
100%
เออ
คืออันนี้เอาเรื่องราวของเท่าที่ดูความสัมภาษณ์พี่เข้าใจบริบทความเป็นผู้หญิง
ครับ
มันก็มีในใจแหละคนที่จ้องจับผิดหรือว่าจ้องว่าน้องจะตอบว่าอะไรหรือว่าพยายาม
อืม
ให้น้องแบบว่ามีคำตอบต่อให้น้องตรงกับพี่ๆสื่อถามอ่ะพี่เข้าใจนะ
อืม อา ครับ
เชื่อเสมอว่าคนเราเคยรักกันมา
อืม
และเวลาจบไม่สวยอ่ะมันก็ต้องมีในใจต้องให้เวลาทั้งคู่นะไม่ว่าจะเป็นให้เวลาน้องธัญญาด้วยแล้วก็ให้เวลาของคุณอ๊อฟด้วยหรือว่ามินดาและการตอบคำถามกลับกันไปกลับมามันไม่จบไง
อืม ครับ
สุดท้ายแล้วธัญญาก็ตอบไปแล้วแหละว่าแสดงความยินดีทุกคนก็ร่วมแสดงไปด้วยกันแล้วก็มัน move on ไปแล้วเราก็มีแฟนใหม่แล้วไง
ครับ
move on ไปต่างคนต่างไปทำมาหากินกันไปเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะจบสวยในฝั่งธัญญาแต่เมื่อไหร่ที่เราเจอว่าคลิปเนี้ยภาพเนี้ยระหว่างอ๊อฟสุนัขมินดาเนี่ย
อืม
จัดฉากจริงไหม
อ๋อเขาบอกเป็นคอนเทนต์หรือยังไง
หรือว่า ใช่คอนเทนต์จริงไหมหรือว่าคุณเปิดตัวจริงๆด้วยก็ตามแต่ทั้งนี้นั้นเราไม่มีสิทธิ์ไปเสี้ยมหรือไปด่าไปว่าใครนะให้ทุกอย่างเป็นไปตามโลกวันใดวันหนึ่งเราก็จะรู้ว่าอะไรคืออะไรเนาะ
อืม จริงๆเพราะว่าสิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือความรู้สึกของเขาทั้งสองคู่
ใช่แล้วค่ะ safe zone กันเนาะ
ครับและ move on ด้วย